ครับผม วันนี้มากล่าวคำว่าสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ พอมีเวลาพอมีเวลาเดี๋ยวหาไม้กายสิทธิ์ก่อน โอเคพอมีเวลา นะครับพอดีเพิ่งเอาลูกไปฝากไว้ให้ชวดไม่ใช่ฝากหรอกเอาไปเล่นบ้านกับเขาบ้างครับเขาจะได้คนแก่เนาะได้มีกำลังใจนะครับ วันนี้ผมมีอันนี้จะทำตั้งนานแล้วผมก็ทำชิ้นเล็กๆก่อนดีกว่าอ่ะ อันนี้ผมจะมีเกร็ดความรู้ไว้ให้นะนี่เรียกว่า ผ้ายันต์อาแปะโรงสีโง่กิมหวย หรือ เรียกกันทีแรกนะเขาไม่ได้เรียกกันแบบนี้นะในวงการคนสะสมนะเขาเรียกว่าอาแปะอาแปะเจ้าสัวซีพี อันนี้อันนี้อาจจะเป็นเฉพาะกลุ่มนะที่เขาเรียกกันแบบนี้นะพวกผมมาเรียก ถามว่าอาแปะคนไหนวะก็อาแปะคนที่ไปทำนี่ไง ซีพีไงให้อาแปะคนเนี้ยไปติดผ้ายันต์ไปเขียนยันให้โรงสีซีพีก็ถึงร่ำรวยนู่นนี่นั่นบลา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  อันนี้คือข้อมูลที่ผมได้รับมาทีแรกนะ ผมจะบอกอะไรให้ฟังผมสะสมผ้ายันต์เนี้ยมานะก่อนที่เขาจะมีรับในงานประกวดอีกผมจะบอกให้ แต่ตอนหลังเนี่ยมีคนกลุ่มหนึ่งอย่างที่ผมเคยเล่าให้พี่ๆเพื่อนๆฟังอ่ะเล่นเครื่องรางวัตถุมงคลพวกนี้นะที่ไม่เกี่ยวกับพระเครื่องนะคุณต้องคุณต้องแข็ง แข็งตรงไหนรู้ไหมคุณต้องมีกลุ่มที่แข็งแต่เผอิญว่ากลุ่มพวกมันแข็งกว่า ตั้งตัวเป็นใหญ่ไงแล้วก็มาตีของแท้เนี่ยตกไป ผมจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่าสมัยก่อนอ่ะตอนผมเช่าอ่ะ ตอนนี้นะไม่มีใครมาบอกคุณเรื่องพวกนี้หรอกจริงๆคุณไปดูคุณสะสมอ่ะสามกาครับห้ากาครับปีนี้ครับปีนั้นครับคือผ้ายันของอาแปะเขาไม่เคยเขาไม่เคยทำจำหน่ายนะเขาทำแจก เขาทำแจกแล้วผมจะให้ดูว่าของผมอ่ะผมมีอยู่สองผืนนะเหลืออยู่อ่ะที่แรกผมมีอยู่สามผืนเป็น limited ทั้งนั้นอ่ะ สมัยก่อนเนี่ยเพื่อนผมเนี่ยมันถามว่าเอาไหมมันมีประวัติอย่างนี้อย่างนี้บอกเอา มันก็เลยถามว่า มันจะมีข้อหนึ่งข้อสองข้อสามถึงสิบข้อข้อนี้คืออะไรรู้ไหมคุณทำอาชีพอะไรข้อที่หนึ่งก็คือถ้าเป็นอาชีพนี้สองอาชีพนี้สามอาชีพนี้จนถึงสิบข้อ แต่ละอาชีพ <coughs> จะบ่งบอกถึงจำนวนกาที่คุณจะต้องสะสม โอเคไหม ถ้าเกิดคุณใช้ภายในบ้านหนึ่งกาก็จบ โดยหันผ้ายันนี้ออกประตูหน้าบ้านทุกอย่างจบเดี๋ยวนี้คุณไปดูเหอะใครขายไม่มีใครบอกคุณหรอกเพราะพวกมันไม่มีความรู้ไง <laughs> ผ้ายันผืนนี้นะผมได้มาสมัยที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าผมหาลูกอมประหลัดปานอะแล้วน้องคนนี้มันเป็นคนหาของหาของให้เซียนในห้างหาของให้เซียนในห้าง นึกออกไหมสมัยก่อนผมซื้อนะซื้อกันยังไงรู้ไหมผมจะเล่าให้ฟัง ผ้ายันอาแปะนะ สมัยก่อนอะนะเขาจะเป็นอย่างนี้มี มีจีวรหลวงปู่โตะกับจีวรที่ใช้ห่มหลวงพ่อโสธรฉะเชิงเทรานึกออกไหมคราวนี้เขาจะมีสองสีผมต้องขออภัยนะผมจำไม่ได้นะว่าจีวรไหนของใครนะ อันเนี้ยอันเนี้ยก็คือเอ่อแปดกาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดกาเนี่ยที่ผมจำได้ตอนนั้นนะเพราะผืนเนี้ยผมได้มาผืนแรกผืนเนี้ยผมน่าจะทำกรอบใหม่หรือหรืออีกผืนหนึ่งไม่รู้ผมผมไม่มั่นใจนะแต่ว่า มีกรอบหนึ่งอะผมทำกรอบใหม่ฟังกันนะ ผมทำค้าขายนะครับเกี่ยวกับอาหารไม่ใช่อาหารคนหรอกนะ ผมก็เลยต้องใช้แปดกาเพราะเขาบอกว่าถ้าเกิดพี่เป็นเกี่ยวกับให้บริการพี่ต้องใช้แปดกา นึกออกไหม ถ้าพี่ให้บริการใช้แปดกา การพนันใช้อีกอันหนึ่งเพื่อนผมอะใช้อีกแบบหนึ่งแต่เพื่อนผมอะมันเอาสองผืนอะที่มีจำนวนกาเท่ากันที่ที่มีจำนวนกาที่แตกต่างกันมาไว้คู่กันแล้วก็ติดเอาไว้หันออกหน้าบ้าน เชื่อไหมพอวันนั้นผมได้ผมได้พยันมาทีแรกนะเงินทองผมไหลมาเทมางานลูกค้าสั่งมาทำไม่ทันอ่ะสองสามอาทิตย์เดือนนึงลูกน้องผมได้หยุดวันเดียวอ่ะเพราะเผลอไม่ได้หยุดด้วยอ่ะเชื่อไหมระยะเวลาหลายๆเดือนอ่ะเป็นปีผมแทบไม่ได้หยุดงานเลย ผมก็เลยต้องบอกกับแม่ผมผมก็ต้องอาราธนาพยันบอกว่าเออยังไงก็เบาๆหน่อยช่วงนี้อันนี้เป็นความความส่วนตัวผมนะความเชื่อส่วนตัวผมนะ คราวนี้ผมให้ดูอีกผืนหนึ่งอันนี้จะออกสีส้ม ออกสีส้ม อันนี้ออกสีเหลืองเห็นไหมออกสีเหลืองเดี๋ยวผมให้ดูนะอันนี้สิบกาคือเขาใหญ่จริง สมัยก่อนผมเล่นหากันยังไงรู้ไหม สมัยก่อนยังไม่มีกลุ่ม Facebook ที่มาตั้งชมรมหรืออาจจะมีแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันอาจพวกนั้นอาจจะเป็นติ่งเล็กๆอย่างที่ผมเคยเล่าให้พี่ๆเพื่อนๆฟังอ่ะเล่นพวกนี้เหมือนหลวงพ่อลุ่งพิมพ์สามเหลี่ยมผมที่มีคนกลุ่มเล็กๆกลุ่มนึงจากวัยรุ่น พูดตรงๆนะผมไม่ได้ลบหลู่คนนะวัยรุ่นหางแถวคุณมาเล่นพระใหม่กันพอคุณเริ่มมีตังค์คุณมาตีพระของเกจิอาจารย์ที่คุณที่คุณมาเล่นเขาจนคุณมีหน้ามีตามีเงินมีทองเนี่ยคุณไปเล่นของเขาเนี่ยนะว่าว่าสามเหลี่ยมพ่อลุ่งนะเหรียญหล่อโบราณนะพอบล็อกเริ่มแตกปุ๊บคุณตีว่าเป็นคนละบล็อก ไม่ใช่ไม่ทันท่านนะตีเป็นคนละบล็อก คุณลองคิดที่ผมเคยเล่าให้ฟังอ่ะตีจนบล็อกแตกได้ต้องเป็นความร่วมใจความแบบอึดใจขนาดไหนถึงตีจนบล็อกแตกจริงๆนั้นน่าจะแพงกว่าด้วยแต่เขาไม่ชัด องค์นั้นนะผมซื้อมานะตอนนั้นผมซื้อมาแสนสอง มีคนตอนนั้นผมว่า ผมก็ขายอ่ะซื้อมาได้เดือนสองเดือนมีคนผมเสนอแสนแปดเขาตอบผมแสนหกผมไม่ขาย เชื่อไหมผมขายไปเดือนที่แล้วผมขายเอาเงินมาปลูกบ้านนะเชื่อผมขายพระที่เขาเรียกกันสากลนะผมขายมาปลูกบ้านนะผมปลูกบ้านไปประมาณไม่ได้ใหญ่โตหรอกประมาณล้านหนึ่งผมผมผมพูดเลยนะล้านหนึ่งผมออกเงินกับแฟนคนละครึ่งผมขายพระไปส่วนหนึ่งเล็กๆอ่ะผมได้เงินมาละห้าแสนผมมาใช้เนี้ยเนี่ยคือสากลคุณอยากเล่นสากลคุณก็เล่นกันไปผมไม่เล่น แต่ไม่ใช่ผมไม่เล่นพระถ้าเกิดคุณดูพระเป็นเมื่อไหร่ปุ๊บคุณจะมีช่องทางทำมาหากินเพื่อหาพระสากลไปขายให้กลุ่มคนที่เรียกว่าตัวเองเป็นกลุ่มสากลได้ เขาจะเล่นเป็นพาณิชย์ก็เรื่องของเขาจริงๆวงการพระพาณิชย์หมดคุณ แต่ถ้าเกิดเรานักสะสมอ่ะเขาก็มองเป็นพวกเราเนี่ยเป็นพวกตัวตลกที่เก็บพระอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ได้สากล คุณนั่นก็เรื่องของพวกคุณสมัยก่อนนะผมจะเล่าให้ฟังน้องอ่ะเขาหาให้เขาบอกว่าอยากได้กี่กาสั่งมาพี่เอา list เนี่ยไปดูว่าพี่อ่ะอยู่ใน rate กี่กา นะโอ้ผืนนี้ผมได้มาผืนแรกผืนนี้ถ้าผมจำไม่ผิดผืนนี้เป็นหลวงปู่โต๊ะผืนนี้เป็นหลวงปู่โต๊ะ นะหลวงปู่โต๊ะ หลวงปู่โต๊ะผ้าผ้าเฉพาะผ้ายันหลวงปู่โต๊ะแพงน่าน่าจะถูกกว่าของหลวงพ่อโสธรนะ อ่ะเมื่อสมัยก่อนผมซื้อกาละพัน กาละพันไม่รวมค่าหาไม่รวมค่าผ้ายันดูนะหนึ่งกาสองกาสามกาอันนี้แปดกาเห็นไหมสามกาสามกาสองกา สมัยนี้เขาเล่นกันนะเขาเรียกหางสั้นหางยาวคือหางตรงนี้ ชัดไหมเอ่ยเดี๋ยวผมผมถ่ายให้ดูนะ เนี่ย ดูดูตรงนี้ก็ได้ เนี่ยเห็นไหมจะออกสีส้มๆแต่จริงๆตัวจริงจะออกเหมือนสีจีวรจีวรพระเก่าอ่ะ จีวรแบบพระแบบที่ใช้แล้วอ่ะนะครับเห็นไหมกาเนี่ยเขาเรียกหางสั้น เขาจะมีหางสั้นกับหางยาว ชัดเจนไหมหางสั้นกับหางยาวคราวนี้เขาเรียกว่าเป็นฟอนต์คอม ถ้าผมจำไม่ผิดจะมีสองฟอนต์ นะหางสั้นหางยาว เขาจะแล้วแต่เล่นอะไรหางอะไรนิยมก็เรื่องของเขาคุณจะไปแย่งในเรื่องของเขาผมผมไม่ได้มาแขวนคอผมเอามาใช้ในบ้านเพื่อเสริมสิริมงคลรู้ไหมของที่เป็นมงคลนะคุณคุณไม่ต้องไปแยกหรอกว่าหางสั้นหางยาว ถ้าเกิดว่าคุณยึดติดเรื่องราคาคุณทำเป็นอาชีพเวลาของเข้ามาคุณก็ต้องดูให้เป็น เนี่ยผมถึงบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยผมถึงดูไงของของพวกเนี้ยแล้วมันดูง่าย แต่สมัยเนี้ยเขาตีของผมเกนะ น้องผมไปหามาให้แล้วก็ส่งให้ผมผมก็โอนให้เห็นไหมแล้วก็วิ่งมาให้ถ้ามันถ้าผมไม่เอามันก็ขึ้นห้างมีคนรับอยู่แล้วเพราะของหายาก ของอันเนี้ยนะเขาหากันสมัยก่อนเขาให้กันฟรีถูกไหมเขาไปขอจากที่นั่นนะเอาผ้ายันไปแล้วเขาก็ไปปั๊มให้ สมัยเนี้ยเขาจะมีนะตัวเล็กของผมเห็นของของพวกผมนะผืนเล็กนิดเดียวนะจะมีสิบกาโอ้โหโคตรสวยอะแต่แต่ไม่น่าใหม่นะจะสวยจริงแต่ดูเก่าเหมือนกัน นะเนี่ยเห็นไหมจีวรคุณลองดูนะ คุณลองดูผืนจีวรเก่านะผมจะผมจะให้ดูใกล้ๆนะ ชัดไหมไม่ชัดเนาะไม่ชัดอะไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวผมผมลองตั้งกล้องใหม่นะแป๊บนึง เนี่ย ผืนเนี้ยผมซื้อผมจำราคาไม่ได้แต่ผมจำกาได้แล้วจีวรหลวงปู่โต๊ะกับหลวงกับหลวงพ่อสาครเนี่ยเขาจะมีราคาค่าค่าค่าของจีวรต่างกัน จำนวนกาที่ต่างกันและจำนวนหายากเนี่ยผมก็ต้องเพิ่มจำนวนเงินให้รุ่นน้องผมอีกกิ๊กหนึ่ง มันไม่เกี่ยวกับว่าเมื่อก่อนเองกับข้าเคยนั่งลูกอมกันไม่เกี่ยวชิ้นต่อชิ้นนั่นคือใจแลกใจ ผมนึกบอกว่าถ้าเกิดคุณเล่นของดีนะ แล้วคุณทำตัวดีอย่างแรกนะพอคุณได้มิตรที่ดี พอคุณมีเพื่อนที่ดีคุณได้มิตรที่ดีคุณก็จะได้เพื่อนที่ดีต่อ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 ไปคุณเข้าใจผมไหมถ้าคุณเล่นแล้วคุณสับปักหรือคุณทำมาหากินอะไรแล้วคุณไม่สุจริตคุณไม่ซื่อตรง คุณ คุณทำตัวไม่อยู่ในร่องในรอยพูดอย่างนี้ดีกว่าเรื่องศีลนะผมก็ไม่ครบนะคุณทำตัวไม่อยู่ในร่องในรอยถามว่าคุณจะเจอคนดีไหมไม่มีทางผมพูดตรงๆดูวงการพระเครื่องดิ ฮะ ดูวงการพระเครื่องดิมีมิตรแท้ศัตรูที่ถาวรที่ไหนไม่มีอ่ะเจอแค่พอพอไอ้ร้านนี้ขายพระเก๊อีกร้านนึงกูกูก็ไม่รู้จักมึงแล้วเดี๋ยวกูโดนเก๊ไปด้วยเห็นไหม ผ้ายันเนี่ยเขาผืนใหญ่นะผืนใหญ่ใหญ่มากใหญ่มากอ่ะ ผมให้ดูด้านหลังนะเดี๋ยวผมจะพลิกให้ดู พลิกให้ดูด้านหลัง เห็นไหมก็เป็นกรอบขึ้นงานเก่าอันนี้น่าจะขึ้นใหม่หรือเปล่าผมจำไม่ได้นะพอดีมันมีอยู่ผืนนึงไอ้ยอันนี้เก่าดินี่ไงตะปูเก่าอยู่เลยตะปูเก่าอยู่เลยเนี่ยตะปูเนี่ยยังเก่าอยู่เลยผืนเนี้ย เห็นไหมเนี่ยกรอบเก่า อ่ะโอเคนะเดี๋ยวผมกลับด้านนะ อืบอ่าต่อไปผมจะให้ชมสิบกาผมจะให้ชมสิบกานั่นหมอลูกผม หมอนลูกผมเออ ผมคงให้ลงกล้องไม่ได้หรอกนะเพราะว่าเขาใหญ่อ่ะมันถือแล้วมันถือยากอ่ะพี่ๆเพื่อนๆเห็นไหมเมื่อกี้พี่ๆเพื่อนๆเห็นเลยใช่ไหมหางสั้น หางสั้นเอออ่าอันนี้หางยาวเออจะกึกอ่าโอเค เห็นไหมพี่ๆเพื่อนๆนี่เขาเรียกอาแปะโงกิมฮวยอาแปะซีพี หางยาวฟอนต์นะเขาจะมีสองตัวเมื่อกี้เป็นอีกฟอนต์หนึ่งคุณเห็นไหมคุณเห็นในลายนั้นไหมยันจะเก่ากว่ายันยันเขาจะเบียดกันเลยนั่นคือหางสั้น นึกออกไหมหางสั้นคราวนี้อันนี้คือหางยาวเห็นไหมจะยาวจะยาวอันนี้ไม่เห็นอันนี้ไม่เห็นเพราะกล้องไม่ได้โฟกัสผมซูมให้ดู เห็นไหมหางยาว หางยาวเห็นไหมครับหางยาวเขาดูตรงนี้นะคราวนี้เขาดูอะของปลอมอะฟอนต์อะฟอนต์ที่เวลาเขาลงมาในผ้าเนี่ยมันจะเลอะ ผมมีอีกนะแต่ผมไว้ไหนวะผมจำไม่ได้อะวันนั้นผมไปตบพี่ชายผมมาตอนนั้นอะ ตบมาอีกหลายผืนเลยปีปีหกศูนย์มั้งเฮ้ยผมจำไม่ได้ผมไปไหนวะเออวะลืมไปเลยนี่นึกขึ้นได้เนี่ยผมแจกให้รุ่นรุ่นพี่เออเรียกอะไรหัวหน้าของแฟนไปผืนนึงผมบอกให้ไปไว้หน้าโต๊ะเพราะว่าจะเสริมสิริมงคลนะเสริมสิริมงคลเขาทำงานเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง นะก็เสริมสิริมงคลก็ก็ก็น่าจะได้อยู่แหละเพราะดูแล้วก็มีกระตุ้งกระตังขึ้นพักหลังนะครับอันนี้เป็นสิบกา เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมพดก่อนนะเอนี่ก่อนย่อให้ดูก่อนเห็นไหมสิบกาเนี่ยพูดตรงๆถ้านึกไม่ออกกดสิบกา <laughs> กดสิบกาไปเลยหนึ่งสองสามสี่สี่เจ็ด เก้าสิบสิบกาผืนนี้น่าจะเป็นของหลวงปู่โต๊ะ ไอ้ผืนผืนนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อโสธรเห็นไหม เนี่ยผมเล่น แต่คนสมัยเนี้ยมันเล่นกัน ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้นะที่เขาเล่นค่านิยมอยู่ไหนรู้ไหมคุณต้องอยู่กรอบเดิมกรอบเก่าเขาถึงจะนิยมถูกไหมอันเนี้ยอันเนี้ยน่าจะเป็นกรอบใหม่ผมทำขึ้นมาใหม่เพราะกรอบเดิมชำรุดเยอะน้องเขาโทรถามอืมใช่คุณก็ลองนับดูดิผมสิบกาสิบกาแล้วอะค่าพยันอีกต่างหาก นะ ผมไม่มั่นใจหลวงหลวงปู่โตหาแพงกว่าหรือหรือหลวงพ่อโสธรแพงกว่านะเนี่ย ผืนเนี้ยผืนเนี้ยผมตีว่าเป็นหลวงพ่อโสธรนะ ผืนหนึ่งหลวงพ่อโสธรที่ใช้ห่มอะเวลาถึงฤดูเขาเปลี่ยนอะที่โรงสีเขาจะไปขอ เอ้ยไม่ใช่ที่โรงสีผู้ผิดที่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 ศาลเจ้าของอาแปะเขาจะไปขอมาแล้วเขาจะมาทำพยันแจกจ่ายในสมัยนั้น แล้วคุณก็ดูดิคนสมัยนี้มันตีเก๊ ใจคอ โหดร้ายกับคนสะสมอย่างเรายิ่งนัก <laughs> เห็นไหมให้ดูเห็นไหมผมสะสมตั้งแต่ชิ้นเล็กอะถึงชิ้นใหญ่ผมสะสมไงตอนนั้นผมไปขาย คือผมย้ายบ้านไงผมผมย้ายจากบ้านแม่ผมบ้านผมมาแหละแล้วผมก็มาปลูกบ้านอยู่กับแฟน เห็นไหมผมก็พอดีผมบ้านมันเล็กลงอ่ะอันนี้ผมเอาไว้หลังทีวีผมก็เลยพยายามจะจำหน่ายออกอันนี้ก็คือออกไม่ได้ผมก็เก็บแต่ผมผมยังมีที่เป็นเรียกเรซินนะ ซื้อมาแล้วก็มีล็อกเก็ตล็อกเก็ตนี่ผมให้ผมขายไปแล้วมั้งขายรุ่นน้องให้รุ่นน้องกลับไปมั้งแล้วก็มีผืนหนึ่งเป็นผืนหนึ่งแต่คราวเนี้ยผืนนั้นอ่ะเป็นหลังนะเป็นหลังหลังเนี่ยจะเป็นผ้ายันกาเดียวแต่กาใหญ่ใหญ่เลยใหญ่เท่ากับรูปรูปรูปภาพบ้านเราอะที่ที่เอาไว้ตั้งได้รูปใหญ่ใหญ่ใหญ่พูดไม่ถูกกันใหญ่ใหญ่ประมาณหนังสือ หนังสือหนังสือหนังสือพวกแฟชั่นเล่มหนึ่งอะใหญ่ไหมแล้วข้างหน้าเนี่ยเป็นรูปอาแปะภาพสีแต่หน้าท่านดุเมื่อก่อนผมแขวนไว้ผมก็ย้ายมาผมก็ขนมาหมดแหละของผมคือคนไม่รู้ว่าเขาก็จะเป็นภาพมีเพื่อนมาถามผมนะเฮ้ยนั่นอันนั้นอันนั้นอากงมึงเหรอบอกไม่ใช่ไม่ใช่นั่นอาแปะงกิมฮวย นะครับอันเนี้ยภาพเนี่ยมันไม่ชัดเนี่ยภาพในโทรศัพท์ผมมันไม่ชัดแต่ผืนนี้สีเหลือง แต่ผืนอีกผืนนึงเมื่อกี้ผืนผืนผืนเท่าไหร่สามหกสามหกแปดแปดกาจะเป็นผืนเล็กผืนเล็กสีส้มจีวรสีส้มนะครับให้ดูเป็นความรู้กันไว้นะพี่ๆเพื่อนๆสะสมอะไรอ่ะ คุณดูไม่เป็นคุณก็ต้องดูองค์ประกอบคือโดยโดยที่คุณดูกรอบ ดูกรอบให้ได้ ใช่ไหมแล้วกรอบที่หนีบมาเนี่ยพยัญชนะตรงเนี้ยสภาพเป็นยังไงผมก็จำไม่ได้นะผมไม่เคยระเบิดดูใช่ปะคุณก็ต้องดูข้างในเป็นยังไงนี่คือการซื้อของเก่า นะซื้อของเก่าถูกป่ะของเก่าของสะสมคุณสะสมไปเถอะแต่คุณคุณคุณอย่าไปเริ่มจากแพงคุณสะสมอย่างที่ผมบอกอ่ะถูกๆผมพูดเลยนะเนี่ยผมวันนั้นอ่ะผมแบ่งเจ้าสัวให้พวกกันผมเรียกเป็นพวกนะใครได้จากผมไปผมเรียกเป็นพวก องค์หนึ่งเขาก็งงนะทำไมผมแบ่งให้ผมบอกเชื่อผมไหมผมแบ่งไปหนึ่งเนี่ยผมจะได้กลับมาอีกสองอีกสามอีกสี่และทวีคูณ การตกปลาสำหรับผมนะการสะสมมันเหมือนการตกปลายิ่งผมแบ่งเนี่ยผมยิ่งได้รับ ถ้าผมจะตกปลาสักองค์หนึ่งเอ้ยเกิดผมจะตกปลาสักตัวหนึ่งผมขอเทียบเป็นอย่างนี้นะแต่อย่าเพิ่งเข้าใจเจตนาผมผิดนะโดยผมใช้เหยื่อล่อที่ดี ถูกไหมเหยื่อล่อที่ดีที่ดีคือสดสะอาดผมก็จะได้ปลาที่สดและตัวใหญ่ถูกไหมและเป็นปลาหายาก เปรียบเทียบให้ฟังฉันใดฉันนั้นเอ้ยไม่เอาดีกว่าน่าจะพูดไปแล้วช่างเขาไม่เป็นไร คราวนี้ผมอะนะ ตอนนี้ผมมีเจตนาที่ดีผมแบ่งปันให้ได้บ้าง ได้บ้างแต่ไม่ใช่จะสำหรับจะสำหรับจากทุกคน นะครับมันจะมีมันจะมีจุดเล็กๆที่ทำให้ผมรู้สึกว่าสมผมสมควรจะถึงเวลาที่จะต้องออกสักองค์หนึ่ง นะแล้วเชื่อไหมเนี่ยพรุ่งนี้ของน่าจะมาถึงนะพิมพ์ผมดูในนั้นน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะมาถึงแล้ววันนี้ผมปิดพระไปองค์หนึ่งที่ภูเก็ตผมตลกมากผมเล่าให้ฟังนิดนึงทิ้งท้ายไว้เดี๋ยวผมจะเล่าในคลิปหน้าด้วย องค์เนี้ยเปิดผมมาสามหมื่นสองพร้อมทองบาทหนึ่งผมดูผมรู้แล้วมันมันไม่ใช่ผมเลยส่งไปให้พี่ยับนครสวรรค์ดูพี่ยับดูให้ผมหน่อยกรอบเนี้ยผมผมมาผมมาซื้อผ้านะผมดูผมเล่นเนี่ยผมเล่นกรอบเพราะว่าอะไรรู้ไหมผมมาผมมาสั่งงานขึ้นกรอบใหม่ตลอดแล้วผมจะเอาทองจังหวะถูกผมจะให้เขาทำน้ำหนักเยอะๆในในในแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดเอ้ยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ละไอ้เปอร์เซ็นต์ทองเพราะถ้าเกิดคุณเลี่ยม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเวลาร้านทองมาตีให้คุณอ่ะมันจะหักมันจะหักค่าค่าทองอยู่แล้วค่าค่าประสานทอง ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณใช้ไปปุ๊บโน่นนี่นั่นเปอร์เซ็นต์ก็เหลือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมเลี่ยม แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมเลี่ยมถูกไปก่อนเลี่ยมแค่ใช้ แต่ยังไงก็สวยเหมือนกันถูกไหมผมไม่จำเป็นต้องไปเลี่ยมแพงเลี่ยมดี ผมให้พี่ยับดูพี่ยับบอกกรอบโรงงานตีผมเลยโทรหาพี่ยับเลยมูลค่ากรอบวันนั้นแค่ สามพัน บาทแต่คุณมาบอกผมว่าคุณขายทองแล้วคุณให้พระเปล่าคุณไม่แฟร์กับผม แต่ผมไม่สนใจนะผมโทรไปหาเขาเขาบอกว่าเอางี้ผมขอคุยคุยกัน inbox ก่อนผมขอซื้อพระเปล่าเท่าไหร่เขาเปิดผมมาไงรู้ไหมเขาบอกว่าเขาซื้อมาหมื่นเจ็ดคุณให้เขาบอกว่าผมให้เขาได้เท่าไหร่ ผมเลยโทรหา ผมบอกพี่ผมก็เลยส่งสลิปเออผมแคปรูปที่ผมเช่าพิมพ์ใหญ่ไปเมื่อวานเนี้ยที่ส่งที่โอนเงินมาเช้าเนี่ยให้เขาดูพร้อมกับแคปรูปเลยนะที่เขาต้นทางเขาแพ็คเขากำลังจะแพ็คพระแล้วก็ใบสลิปกัน เขาไปรษณีย์ส่งมาให้ส่งให้เขาดู ผมต่อเขาไปนะเขาเขาเบิ้ลผมมาอีกเท่าหนึ่งผมบอกโอเคผมจบผมจบผมไม่มีปัญหาผมจบคุณลองคิดดูดิผมไม่ได้ว่าพี่นะแล้วแต่พี่จะขายเท่าไหร่แต่พี่บอกว่าพี่คนตรงผมว่าผมว่าโคตรตรงกับพี่ถ้าพี่เป็นไม้บรรทัดนะผมไม่แสงเลเซอร์อะพี่พี่บอกว่าพี่พี่เช่ามาหมื่นเจ็ดคุณไม่มีความรู้คุณกล้าเช่าพระในราคาหมื่นกว่าบาทเหรอมันเป็นไปไม่ได้ไม่ make sense แต่คุณมาขายให้ผมคุณบอกคุณตรงไปตรงมาคุณเบิ้ลผมอีกเท่าหนึ่ง คุณเริ่มมาเพื่อนผมยังบอกเลยเฮ้ยหามมันเชื่อใจได้ไหมผมบอกว่าผมฟังจากน้ำเสียงแล้วเนี่ยพระพระเขาจริง แต่เขายังถามเลยเขาเขาถามว่าผมคนที่ไหนบอกผมคนนครปฐมอ้าวงั้นพี่ก็ดูพระแท้เป็นดิผมเลยสวนเลยพระองค์เนี้ยแท้แต่พี่ขายใครไม่ได้หรอก ผมดูคนเดียวว่าแท้พี่ไปให้คนอีกร้อยคนดูเขาก็ตีพี่เก๊ ฉันใดฉันนั้นคุณดูพระไม่เป็นคนอื่นเขาสวดคุณคุณก็โดนพระเก๊ถูกไหมแต่ผมดูพระเป็นผมซื้อถูกผมจะขายเท่าไหร่ก็ได้ผมจะไม่ขายก็ได้เหมือนกันคุณฉันใดฉันนั้นคุณมีเงินผมเสนอพระคุณคุณไม่ซื้อผมก็ได้คุณจะซื้อผมก็ได้ ถูกไหม มันมันเขาเรียกว่าอำนาจการต่อรองอะจังหวะถ้าพลิกถ้าพลิกผิดนิดเดียวมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งผมมามีผมมานะเพื่อนผมยังบอกเลยมึงอะแม่งฉลาดด้านเนี้ยมึงมีศิลปะด้านเนี้ยมันก็ทางของผมถูกไหมแต่ผมไม่สุ่มสี่มากผมพูดความจริงนะผมบอกว่าพระพี่แท้แต่ผมดูแท้แค่คนเดียวมันไม่มีมันไม่มีค่าเลยพี่เขาบอกว่าเขาแห่มาแล้วเก๊เก๊หมดเก๊หมด <laughs> เก๊หมดแล้วผมบอกแท้คนเดียวเพื่อนผมบอกว่าอ้าวมึงไปบอกเขาแท้ถ้าเกิดเขาไปเช็คแท้ขึ้นมาขึ้นมาเอ๊ะถ้าเกิดเขาไปเช็คอีกทีแล้วแท้ขึ้นมาเขาไม่ขายมึงทำไง ผมก็เลยบอกเพื่อนผมว่าถ้ามันเช็คแท้ได้ป่านนี้พระนั้นแท้ไปแล้ว แต่ผมมีกลุ่มเล่นของผมไงผมไม่สนใจ ผมใครก็บอกนะว่าผมเล่นพระอยู่กับสองคนเนี่ยนะกับเพื่อนผมอะผมไม่สนเพราะผมซื้อผมไม่ได้ขาย อันไหนผมซื้อแล้วขายผมก็เก็บเอาไว้อีกชุดหนึ่ง ใครสวนมาราคาทุนได้ผมก็ขายผมไม่ได้สนใจเรื่องเป็นราคาอะไรแต่ผมมองว่ามันเป็นเงินเก็บเพราะคุณอย่าลืมนะสมัยนั้นอะ สมัยนั้นทองทองอ่ะผมซื้อนะตั้งแต่ทองไม่ถึงหมื่นจนถึงตอนนี้สามหมื่นสมัยนั้นผมเลี่ยมทองมาสองเต็มที่นะไม่เกินสองหมื่นห้า ตอนนี้ผมมาแกะทองขายผมได้เท่าไหร่ละบาทเท่าไหร่นะผมก็เอาสามหมื่นเป็นตัวตั้งหักค่าหักค่าเปอร์เซ็นต์ออกนิดหน่อยเหมือนพระเหมือนกันตอนนั้นอะซื้อมาสามหมื่นตอนนั้นเงินเงินผมมันฟูใช่ไหมเม็ดเงินมันฟูสามหมื่นตอนนี้มูลค่าสามหมื่นผมอาจจะซื้อพระที่ได้ราคาสูงของตอนนั้นก็ได้ ถูกไหมนี่คือการลงทุนถ้าคุณมองกันออกคุณก็ลงทุนถูกแต่คุณจะลงทุนยังไงคุณก็ต้องศึกษารู้ข้อมูลก่อนนึกออกไหมครับ เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้นะเหรียญเจ้าสัวที่ที่ที่ไหนวะที่มา จำไม่ได้ละจากกรุงเทพมาปุ๊บผมจะทำคลิปให้ดูเหรียญเจ้าสัวเหรียญนั้นก็สวยที่แรกผมติดติดตรงที่ผมไม่มีเงิน <laughs> เพราะว่าผมซื้อเยอะผมซื้อบ่อยเห็นไหมผมผมก็ผมก็ตัวจริงอะแต่ไม่ใช่กระทิงแดงแค่นั้นเองผมซื้อบ่อย แล้วเดี๋ยวพอหลังจากนั้นมาปุ๊บวันนี้เพื่อนผมส่งนี่มาหลวงพ่อ อะไรนะหลวงพ่อเดิมพิมพ์บี มันก็มันก็คนก็ตีมันเก๊นะจนคนก็บอกว่าเนี่ยถ้าพระแท้ของมึงมึงต้องเลี่ยมทองนะแต่ผมว่ามีนอกมีในกับเพื่อนผมอยู่นะบอกว่าไม่เป็นไรพระมึงเดี๋ยวกูเลี่ยมทองให้แต่มึงก็แบ่งพระให้กูองค์หนึ่งพูดกับเพื่อนเพื่อนนะเพื่อนบอกโอเคผมเลี่ยมอย่างกับรถถังฝั่งธนอะ เลี่ยมอย่างกับรถถังฝั่งธนอ่ะเห็นไหมใจแลกใจอ่ะพอผมให้ใจเขาเต็มร้อยผมได้กลับมาแค่ครึ่งหนึ่งของใจเขาผมก็ดีใจแล้วถูกไหม เออและเดี๋ยวพอ พอเจ้าสัวถ้าเกิดผมเขาไปถ่ายรูปให้ผมได้ผมบอกผมไม่รีบนะเขาบอกว่าถ้าเกิดเขาถ่ายให้ผมได้เขาจะถ่ายมาให้ ผมก็บอกว่าให้ถ่ายคู่กับบัตรประชาชนผมอยากจะดูพระว่าพระเนี่ยหน้าตาเหมือนองค์จริงที่เขานั่นไหมแล้วคุณไปแกะกรอบทองออกเลยพอได้มาผมก็หลอม ถ้าหลอมมาผมไม่เอาผมผมผมขี้เกียจมานั่งเสียค่าค่าค่างานอีกนะครับนั่นแหละผมก็ฝากไว้ นะครับสุดท้ายก็แค่นี้ครับไม่มีอะไรมากก็ขอทำงานวันนี้ให้สนุกสนานนะครับและอาจจะขอให้มองผมเนี่ยนะ สิ่งที่ผมมานำเสนอเนี่ยเป็นแค่เรื่องเล่าของผมนะ ให้นึกให้นึกถึงว่าผมเนี่ยเป็นนักเล่าเรื่องนะ ใครชอบ ก็เปิดดูคลิปผมเหมือนหนังสือเล่มนึงซึ่งมันไม่ยาวมากนะฟังผมบ่นบ้างอะไรบ้างก็ถือว่ามันเป็น มันเป็นอะไรมันมันเป็นโลกยุคปัจจุบันจริงๆอะที่คนสมัยเนี้ย มีเล่ห์กลขนาดไหน คุณไม่รู้หรอกคุณเจอคนแบบไหนอยู่ตามองตาคุณยังไม่รู้เลยนึกออกไหมครับ ฟังครับผมเป็นเรื่องเล่านะผมถือว่าผมจะขอเป็นนักเล่าเล่าในคำพูดของผมในในในรูปแบบของผมผมจะไม่สวยหรูนะผมจะพูดแบบเล่าเป็นเป็นฉากฉากฉากแหละคือให้มันออกมาแบบจากในสมองผมจากความรู้สึกผมตรงๆนะครับพี่ๆเพื่อนๆก็สุดท้ายก็ฝากไว้แค่นี้ครับขอให้วันนี้เป็นวันทำงานที่สนุกสนานเฮฮาเหมือนเดิมนะครับ โอเคเดี๋ยวผมก็ไปนั่งดูลูกว่าจะไปตัดผมซะหน่อย ครับสวัสดีครับ